สวัสดีครับวันนี้ก็มาเที่ยวทุเรียน สวนลุงอุ๋งนะครับ วันนี้ มาดูทุเรียน ทุเรียนบ่หดน้ำ พี่น้อง ลุงอุ๋งเราเฮ็ดแปลกๆ ทุเรียนเราบ่หดน้ำ งามครับ สวยงามนะครับ ก็ตายคือกันพี่น้องแต่ว่าหัก ตายไอ้รอดหลายกว่าตาย
แต่ปีที่แล้วนั่นมันเฮ็ดโคนเตียน เฮ็ดโคนเตียนบาดนี้ฮู้แล้วว่าเป็นหยังมันจังตาย ฮู้ว่าเป็นหยังมันจังตายสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับมื้อนี้เจอกับลุงอุ๋งอีกแล้วครับให้
สวัสดีครับ นี่
ลุงอุ๋งอธิบาย
ฮู้แล้วว่ามันเป็นหยังจังตายก็เลยมาเปลี่ยนแปลงใหม่
เฮ็ดจั่งใดบาด
เลยกบโคน
กบโคนใหม่
กบโคนแล้วก็ใส่พอด้านแล้วกบโคนเลย
ปีที่แล้วนี่ตายหลายบ่ปีที่แล้ว
แล้ว ปีที่แล้วนี่50ต้นนั่นตายไปประมาณจัก20
โอ้ทั้งเบิดนี่เท่าใดทั้งเบิดเลย
ทั้งเบิดเลยจากม้วนน้อยนี่บ่
เออ
ประมาณ150 ตีลงพุ่น
โอ้ โอ้
ขึ้นไปหันก็สตอ50กว่าต้น
สตอ50แล้วก็ ทุเรียนนี่ ไปย่างขึ้นไปเบิ่ง โอ้งามครับ ปีแรกเฮ็ดจังไดปีแรกกันตายหลายบ่ปีแรก
ปีแรกนั่นกอมสิตายนั่น โค่นนี่เตียนเลยเฮ็ดให้เตียนบ่ให้มีหญ้าเลย
โอ้
นะ บานมาสังเกตเบิ่งแล้วมันแห้ง
มันแห้งแห้ง
เลยมาคิดว่าโอ้มันตายแนวนี้ตัวนี่ว่าเอาที่เอามาปลูกใหม่อีกบาดนี้ กบโค่นเลยใส่โพดานแล้วก็กบโค่นเลย
แต่ขาดบ่ได้คือพวกโป้ยดาน
โพดานไอ้มัน
ขา นอนทาง พี่น้องเราเอามาใส่ ไปให้มื้อนี้ให้ พ่อใหญ่อุ๋งพาเบิ่ง สวนที่ บ่ได้รดน้ำพี่น้องต้นนี้ ไม่ได้รดน้ำนะครับบางคนก็ เดินน้ำเดินหยังน้ำบ่ทันก็
นี่
ต้อง
ต้นนี้เฮาเห็นว่ามันสิตายตัวเลยบานเฮาเอาไม้เอานี่มาสุมเขา
โอ้
ให้ขึ้นเลยนี่ ไอ้ไม้ย่างที่โค่นลงนั่นไม้มันผุสิผุสิหยังเฮาเอามาใส่บาด
อุ้ยดานหยอด
เทิงโพดานบ่ขาดจักเทื่อ
โอ้
2เดือนใส่เทื่อหนึ่ง3เดือนใส่เทื่อหนึ่งนะ
ดูพี่น้องคุยดาน
สิบ่มีหยังมาสูดเลย
โอ้
ใบนี่สิบ่มีแนวจอแนวหยังเลย
หมูมีหนอนเนินมาไก่เลย พวกแม่งนี่บอมาไก่เลยพวกจอตนนี่
ขอแต่ว่าปลูกหยังก็สร้างอย่าสิขาดเพราะด้านนะ ขอแต่ผ่านปีแรกได้บ่มีปัญหานะ
ผ่านปีแรกได้
นี่ม้วนเฮาตั้งโคนเลย
โอ้
เฮาถากตั้งโคน เพราะว่ามันสิแห้งเฮาก็เลยเอา กกกล้วยกกหยังฟันใส่
โอ้ตัวนี้
ปีนี้เฮามาใส่
อ๋อปีนี้
เฮามาถาก ทุเรียนปีนี้
ทุเรียนปีนี้นะครับนี่ ลุงแกเอามาถาบแล้วก็ คือ
มันอายุมันไหนคือสิได้แต่ค่าเฮามาถากนี่คือสิได้อยู่ประมาณ5-6 เดือน5 เดือน
5 หรือ 6 เดือน
6 เดือนคือทุเรียนปีแรก
ทุเรียนอะไร อ๋อพวก ใหญ่ๆนี่คือพวกนี้ทุเรียนปีแล้ว
ไอ้ตัวนี้มัน2 ปี
อ๋อ
ไอ้ตัวนี้มัน3 ปีแล้วนี่ ปลูกตั้งแต่รุ่นแรกเลยนี่
อ๋อนี่รุ่นแรกที่ว่า ม้วนหมูมันตายอ่ะ
หมูมันตาย
ที่ยังบ่ทันมีประสบการณ์
นี่ล่ะรุ่นแรกมันสิมีตัวนี้กับ ต้นนั่น กับอยู่ฝุ่นอีก2 ต้นนะ
อ๋อ
ได้รุ่นแรก ม้วนนี่มีแต่รุ่น2 ปีเบิดนี่
ไอ้ที่เฮ็ดแหนงต้นใดล่ะ
โอ้ลงไปทางไก่ม้วนนี่เฮ็ดแล้วเบิดแล้ว
โอ้ นี่รุ่นแรกนะครับที่ประสบการณ์ยังบ่ทันมี ที่มันเหลือหลอดมา ตรงนั้นแหวกโค่น โค่นนี่เตียน
นี่เขาเฮ็ดจังซี่ติล่ะแต่กี้
เออ
แป้นเตถากจักอันนี้ในตอนใด
ถากเลย
โว้ยมันระบบมันแนวตัวดีว่า
มานี่เลยเอาไหม เบิ่งเด้อพี่น้องว่าแรงบ่แรงผมสิให้เบิ่งกิ่งยาง ยางหมดแล้วครับ ใบบ่มีแล้ว ทุเรียนยัง สวยนะครับ
นี่เขาแต่คาเฮาเอาไม้เอาหยังมาสุมเขาใส่นี่เป็นตัวใหม่เลย
โอ้
นี่เป็น แต่ตะกี้เป็นหยังมันคือบ่อันนี้คิดว่า เอาไม้เอาอันนี้มาสุมเขาใส่ พื้นขึ้นเลย ตัวนี้เขาถาบแล้วนี่
ถาบต้นตอ เริ่มแรก เอาต้นกามาปลูกแม่นบ่
ต้นกล้ามาปลูกตั้งแต่กี้ไอ้ต้นพันธุ์ก็มีนี่คือต้นพันธุ์
เออ
ต้นนี้เขาเอามาถาบเอา นี่ต้นนี้มันต้นทุเรียนบ้านเขาเอาต้นพันธุ์มาถาบ
พันมาถาบใส่
ไงเร็ว
ตัวพุ่นนี่ตัวพุ่นติดตาเหรอ
ตัวนี้มันบ่ไอ้เฮาเสียบหลายเทื่อแล้วมันบ่ติดเฮาสิปล่อยไปเล่นบ้านเลยล่ะคือ
อืม
นี่ม้วนทุเรียนเอามาปลูกซื่อๆที่นี่
เอามาปลูกกันใส่อัน บ่ให้มันตายบ่
เออ
พวกมันตายเนาะ
มาเสริมม้วนมันตาย
อืม
ต้นละ 150
โอ้โห มันก็ยังใบก็ยังสดอยู่เนาะบ่สลดหยังเนาะ
บ่แล้วมัน ดินมันซุ่มอันนี้อยู่เลยมันบ่เหี่ยวได้มันแดดปานใดมันก็บ่อันนี้ แต่โอ้ว่า